สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ.แอม ซอยปู่ตานะครับ อ่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอันนี้ครับ สภาพที่เราได้ทำการรื้อออกมานะครับผม อ่าโอเคได้พาไปเบิ่งนะครับ อันนี้คือสภาพเครื่องนะครับ อ่ะ เห็นบ่เป็นสนิมเลยก็เอ่อเปื้อนนะครับ เปื้อนคราบน้ำมัน อ่า ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นชิ้นงานชิ้นสุดท้ายนะครับที่เราจะเอาไปเฮ็ดกัน อ่า เบิ่งครับโครง เออปึ๊บโครงก็ยังเปื้อนนะครับ เป็นมีคราบน้ำมันเต็มนะครับ อ่า อ่า หลายคนก็สงสัย เอ้ย คือแยกออกเป็นสองกอง อ่าฮ่าฮ่าฮ่าสองกองนี่คือครับ กองนี้นะครับ ชุดนี้สิบ่ได้ใส่นะครับ เบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ชุดนี้นะครับ อ่า มันแตกนะครับ มันแตก มันหัก มันเป็นสนิม มันใส่บ่ได้ ท่อ มันบ่สวยครับ อ่ะบ่มีหยังหลายนะครับพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเครื่อง <laughs> อ่า ส่วนโครงนะครับ อ่ะงานแรกที่เราสิไปเฮ็ดกันเลยเนาะ โครงเอาสีโครงไปเฮ็ด อ่า เอาโครงไปเฮ็ดสีบ่แม่นสีโครงไปเฮ็ดเฮ็ดสี ส่วนตัวนี้ เราก็จะตัดออกนะครับ ตัดออกทั้งสองข้าง แล้วก็ส่วนตัวนี้ขาตั้งคู่ตัดออกนะครับ เพื่อเราจะใส่ท่อหลอดนะครับ อ่าก็มีอะไรบางส่วนนะครับ ที่เราจะเอากลับมาโม่ใส่ได้ก็มีนะครับถังพวกบังโคลนนะครับ ก็ยังเป็นงานบิวเก็บสีเหมือนเดิม อ่า ส่วนแกนนะครับ แกนเราจะเอาไปตัด ตัดออกสามนิ้ว อ่า แฮนด์เดิมพ่นสีเบาะ เดี๋ยวเราค่อยส่งไปปาด เอาที่ละสเต็ปนะครับ ช่วงนี้โควิด <laughs> เฮ็ดหลายบ่ได้ครับ งบไปตามงบครับ เดือนละอย่างสองอย่างนะครับเทื่อละพันสองพันก็ว่ากันไป อ่ะถ้าไผอยากรู้ว่ารถคันนี้สิไปในทิศทางใดแนวทางใด กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไว้นะครับผม เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป อ่า ส่วน วี อาร์ ก็ยังรอของนะครับ เดี๋ยวถ้าได้ปั๊มติ๊กมาเดี๋ยวสิลอง เทสน้ำให้เบิ่งนะว่าเป็นจั่งใดนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม